Line Timeline เป็นฟังก์ชันที่หลายๆ คนมองข้ามนะคะ ในต่างจังหวัดมีคนใช้ Line Timeline เพิ่มขึ้นสูงกว่าในกรุงเทพ เพราะฉะนั้นคนที่ทำการตลาดหรือเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจ หรือเป็นเจ้าของแบรนด์ อย่ามองข้ามเรื่อง Line Timeline บางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ใช้แต่คนต่างจังหวัดใช้เยอะมาก และเชื่อไหมว่ามีคนใช้เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ ปัจจุบันนะคะการเข้าถึง 7,000 ล้านวิว จากปกติ 1,000 ล้านวิวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เราทำการตลาดผ่าน Line Timeline อะไรได้บ้าง เราต้องลองไปคิดดูนะคะว่าเราจะเอาไปทำคอนเทนต์อะไรได้บ้าง เพื่อช่วยส่งเสริมการตลาดของเรา นี่ฝากไว้นะคะ ใครสนใจอยากรู้เรื่องของ Line OA สามารถทัก Line @ก้อยปริษามาได้เลยนะคะ ตอนนี้มีมินิคอร์สนะคะ เป็นเรื่องของการใช้งาน Line OA เบื้องต้น ถ้าแค่คุณใช้เป็นคุณก็เห็นยอดขายแล้ว แต่ถ้าใครที่ต้องการไปต่อยอดแบบ Advanced และเปิดร้านค้า LINEMyShop ก็สามารถลงเรียนในแบบ Advanced ได้เลยนะคะ วันนี้ฝากไว้สนใจทักมาได้ที่ Line @ก้อยปริษานะคะ